กับความเครียดนะคะที่หลายคนเนี่ยมีในช่วงนี้ในช่วงโควิด สิบเก้า หลายท่านปรึกษาเข้ามาแล้วก็มีอาการน่าเป็นห่วงนะคะ เนื่องจากว่ามีผลกระทบในเรื่องของทางเรื่องเศรษฐกิจ การงานหรือว่าการใช้ชีวิต และเรื่องการระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย ซึ่งมันส่งผลกระทบนะคะกับเรื่องของผิวพรรณ หลายท่านถามเข้ามาค่ะว่าทำไมช่วงนี้ฝ้าดำจัง หน้าคล้ำหน้าเครียดนะคะ นั่นก็คือความเครียดมีผลส่งผลด้วยกับเรื่องของผิวพรรณเรื่องของสุขภาพ วันนี้เกดอ่านเจอบทความดีๆ ซึ่งอยากจะแบ่งปันนะคะ มันเป็นประโยชน์มากๆ กับหลายๆท่านในช่วงยุคโควิดตรงนี้ ที่กำลังเจอปัญหา อยากให้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ กับ ห้า อาการค่ะ ที่บอกว่าคุณกำลังเครียดเกินไป บทความดีๆตรงนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะวันนี้เกดอยากมาแบ่งปันหัวข้อนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจ พอเรารู้แล้วว่าอาการเหล่านี้ เกิดจากความเครียดจะได้ลดความเครียดลง แล้วก็มากลับมา ให้พลังกับตัวเอง หรือว่าส่งเสริมกำลังใจให้มีชีวิตมีความสุข หรือว่าทำงานทำการ ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ จะได้ส่งผลได้ดีทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยจิตใจด้วยชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องผิวพรรณด้วยอย่างน้อยๆจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือว่าเสี่ยงออกไป ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ กับโรคเครียดเหล่านี้บางทีถ้าเรารู้ตัวก่อนก็ดูแลได้ก่อน ดูแลได้จากที่บ้านหรือว่าจากตัวเราเอง หรือว่าดูแลคนที่เรารักที่บ้านได้นะคะ เมื่อเกิดอาการเหล่านี้จะได้ไม่ตกอยู่ในความเครียดเพียงคนเดียวค่ะ กับอาการแรกเลยที่บ่งบอกว่าเครียดเกินไป นั่นก็คือน้ำหนักขึ้นหรือลงอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเครียดเนี่ยจะเกิดฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอล ฮอร์โมนตัวนี้นะคะ พอเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าหิวตลอดเวลา แน่นอนถ้าหิวตลอดเวลากินตลอดเวลาก็น้ำหนักขึ้นแน่นอน นอกเหนือจากนั้นเวลาที่เราเครียดก็เกิดหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนขึ้นมาได้ จะทำให้ร่างกายเราเผาผลาญเร็ว ก็จะเป็นสาเหตุเช่นกันทำให้น้ำหนักขึ้นหรือลงรวดเร็ว ลองสังเกตดูนะคะ อาการที่สองค่ะ คืออาการป่วยง่าย ป่วยง่ายในที่นี้เพราะว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามันลดลง เกิดอาการติดเชื้อได้ง่าย แล้วเราจะรู้สึกเลยทำไมเป็นหวัดง่ายนะช่วงนี้ก็เลยกังวลใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วจะเป็นโควิดหรือเปล่าหรือว่าเราเป็นแค่ไข้หวัดใหญ่หรือว่าเป็นที่เราเนี่ยเกิดความเครียด เป็นหวัดไอเจ็บคอบ้างรู้สึกว่าแน่นหน้าอกไม่สบายตัวไม่สบายก็คือปวดเมื่อยตามตัวอาการคือเริ่มมาป่วยง่ายหรือบางท่านก็มีแผลอ่าติดเชื้อแผลในช่องปากบางท่านก็มาปรึกษาทำไมสิวช่วงนี้ขึ้นเยอะจังสิวอักเสบนั่นก็คืออาการติดเชื้อนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เกิดจากความเครียดเช่นกัน ถ้าคุณเครียดสิวก็ขึ้นง่าย ฝ้าก็ขึ้นเร็วนะคะอ่าต่อไปเป็นอาการกลุ่มที่สามค่ะ อาการที่สามก็คืออาการที่เรารู้สึกว่าปวดศีรษะ แต่อาการปวดศีรษะเนี่ยคือบริเวณที่ปวดจะเป็นบริเวณรอบหน้าผากนะคะ แล้วก็หนังศีรษะ แล้วก็รู้สึกปวดตื้อๆ อันเนี้ยรู้แล้วว่าเราเครียดเกินไปต้องรีบผ่อนคลายความเครียดนะคะ อาการที่สี่ค่ะ ที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยเครียดเกินไป มันมาละกับท้องไส้เราก็คือ รู้สึกปวดท้อง ย่อยอาหารไม่ดี ท้องอืด ลำไส้ปั่นป่วน รวมไปถึงกรดไหลย้อนค่ะ ถ้าเรามีอาการเหล่านี้แสดงว่าเครียดเกินไปก็ต้องลดความเครียดเช่นกัน อาการที่ห้านะคะ ที่บ่งบอกว่าเราเครียดเกินไป นั่นก็คือการที่เราเนี่ยนอนไม่หลับ อ่า นอนไม่หลับนี่ก็คือเป็นผลพวงจากความเครียดตรงๆเลย หลายท่านนะคะที่เข้ามาปรึกษาเกตก็คือจะบอกว่าบางทีแล้วนอนหลับไปแล้วด้วยซ้ำ แต่มาสะดุ้งตื่นเอาตอนกลางคืนก็นับ อันนี้ก็นับนะคะว่าเรียกว่านอนไม่หลับหรือนอนไม่เต็มที่ เพราะความกังวลที่เราอยู่ข้างใน บางทีมันสะสมมาตลอดทั้งวัน ที่เราคิดนู่นนั่นนี่ กังวลวิตกกังวลเยอะแยะมากมาย กับสิ่งที่รุมเร้าเข้ามา สิ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือต้องพยายามตัดลดความเครียด เมื่อเรารู้แล้วว่าความเครียดไม่ส่งผลไม่ส่งประโยชน์อะไรเลย ไม่มีผลดีอะไรเลย ห้าข้อที่บอกมาก็คืออาการที่ไม่ดีเลยเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเรา เราก็ต้องลดความเครียดลง สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ต้องให้พลังให้กำลังใจกับตัวเอง ทุกสิ่งอย่างนะคะ เมื่อมันเข้ามาวิกฤต เมื่อมันเข้ามาได้ มันก็ต้องมีวันจบวันผ่านพ้นออกไป แต่เราก็ต้องอ่าไม่อยู่นิ่ง ต้องบอกเลยต้องไม่อยู่นิ่ง ต้องพยายามเติมกำลังใจให้ตัวเองเมื่ออยู่นิ่งอยู่เฉยเสพข่าวลบหรือว่าคำพูดอะไรต่างๆ มันวนเวียนอยู่ข้างในจิตใจก็อาจจะทำให้เราเครียดหนักไปกว่าเดิมนะคะ พลังกำลังใจให้กับตัวเราสำคัญที่สุด แล้วก็อย่าลืมด้วยให้กำลังใจกับคนรอบข้างคนที่เรารักด้วย ด้วยคำพูดดีๆ ความคิดดีๆ แล้วก็การกระทำดีๆ การกอดนะคะ บอกรัก แล้วก็การที่เราเนี่ยอาจจะทำอาหารอร่อยมื้อนึงไข่เจียวหอมๆ ข้าวร้อนๆให้กับคนที่เรารักก็ช่วยได้นะคะ หรือว่าคำพูดที่ปลอบประโลมใจในช่วงนี้หลายคนก็ต้องการด้วย ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจการเงินอะไรต่างๆ หลายคนก็ปรึกษาเข้ามา เกดก็จะบอกว่าช่วงนี้หากไม่ได้ทำงานประจำหรือว่าหยุดงานไปไม่ได้ค้าขาย อาจจะต้องหันมา ขายออนไลน์ก็ช่วยได้ หรือว่าทำอะไรที่เสริมไปได้ เช่นอาหารนะคะ ช่วงนี้คนก็ยังต้องการ อาจจะมีการทำอาหารสิ่งที่เราถนัด ทำอร่อย สิ่งที่คนเขาชอบ เคยชมเราเนาะว่าเราทำสิ่งนี้แล้วมันอร่อยรสชาติดี ทำออกมาขายช่วงนี้ก็ได้ โดยที่ว่าถ้าลดความเสี่ยงก็สามารถจะทำเป็น pre-order ก็ได้นะคะ เป็นข้อแนะนำเล็กๆ ก็คือสามารถจะบอกว่าอ่ะเราทำสมมุติว่า ลูกค้าท่านหนึ่งน่ารักมากเลย ก็คือบอกยกตัวอย่างเลย คือทำข้าวมันไก่อร่อยมาก เป็นลูกค้าชาวอิสลามนะคะ ก็คือเกดขอยกตัวอย่างนะคะ ก็คือทำข้าวมันไก่ออกมาขาย แต่ว่ารับเป็นออเดอร์ ก็จะรู้ว่ากำลังที่เราทำได้วันหนึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชุด อันนี้เขาก็จะบอกไว้เลย บอกว่าสั่งจองได้นะคะ ทำได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ชุดตรงนี้ เขาก็จะเปิดรับจอง แล้วก็จะได้มีรายได้ต่อวันเข้ามาจุนเจือครอบครัว ทำให้เราเนี่ย ข้อสำคัญเลย คือไม่เหงา ไม่มีเวลาไปคิดมากคิดเครียดนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมที่เราทำอยู่ตรงหน้า เพราะว่าเวลาที่เราทำไม่ว่าจะทำกับข้าวก็ดี ทำอย่างอื่นออกมาขายก็ดี เราจะต้องมุ่งตรงไปโฟกัสเรื่องสิ่งที่เราทำ จะทำให้เราเนี่ยลืมความทุกข์หรือว่าความเครียดมันก็จะน้อยลงไปได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ การลดความเครียดอาจจะหันมาออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆบ้าง ให้เรามีเหงื่อ เล่นอะไรสนุกๆบ้าง ดูอะไรตลกๆบ้าง แล้วก็เสริมกำลังใจด้วยคำพูดดีๆ ข้อความดีๆ บางทีเราเปิดมาอาจจะเป็นข้อความที่ให้แง่คิดดีๆ ก็ช่วยได้ ธรรมะดีๆ ก็ช่วยได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เกดเองก็มีแนะนำเช่นกัน เพราะว่าหลายคนบอกว่ามีไหมที่เราจะดูแลผิวในช่วงโควิด สิบเก้า อยู่บ้านแบบนี้ ด้วยสิ่งที่ไม่ต้องมากมายหลายขั้นตอน แล้วก็ประหยัดสตางค์ด้วย เกดมีแนะนำนะคะ เป็น สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ค่ะ ที่ช่วยดูแลฝ้าอย่างปลอดภัยเห็นผลไม่มีสารแรงกัดลอก ด้วยตัวแรกเลยก็คือจะแนะนำเป็นตัวบำรุงเลยนะคะ ตัวเดียวจบเลย ด้วยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะมี สิบ สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ รวมไปถึงเขาจะเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะ เติมคอลลาเจนให้ผิวก็จะได้ในเรื่องของลดริ้วรอย ริ้วรอยก่อนวัยต่างๆ แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบกล้าน อาการที่ไปโดนสารมาแล้วผิวแดงง่าย ออกแดดแสบแดงไวนะคะ เซรั่มตัวนี้จะใช้เช้าเย็นค่ะ เช้าเราทาบางๆ ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นให้ความสำคัญกับการทำความสะอาดนะคะ ก็คือล้างเมคอัพออกให้หมดด้วย cleansing เสร็จแล้วก็ล้างหน้าเสร็จทาทันทีเลย เซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาสามจุดที่เรามีฝ้ามีกระ ตัวถัดมาที่เกดจะแนะนำนะคะ ก็จะเป็นการกันแดดค่ะ ด้วย บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้นะคะ ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ เกดอยากแนะนำเพราะว่าเป็น Physical Sunscreen จะมีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ แล้วก็ขนาดใหญ่บึ้มเลย สีของเขาสีเนื้อนะคะ เข้าได้ทุกสีผิวด้วย ขนาดใหญ่แบบนี้เพราะเราต้องทาถึงสองข้อนิ้ว แล้วก็ทาทับระหว่างวัน หน้าเราก็ต้องทาคอก็ต้องทานะคะ หรือว่าส่วนที่พ้นกับเสื้อผ้าก็คือไม่ว่าจะเป็นแขนเนี่ยก็ต้องทาด้วย ดังนั้นปริมาณให้เยอะก็ต้องใช้ให้มันถูกปริมาณถูกประสิทธิภาพมันถึงจะได้เต็มที่นะคะตัวถัดมาตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนการล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงค่ะ ด้วยสบู่สมุนไพรตัวนี้มีว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งช่วยลดสิวลดฝ้าฆ่าเชื้อด้วย โดยที่ว่าล้างเสร็จไม่แห้งตึงนะคะ น่าจะนุ่มนุ่มนุ่มเลย ฟองเข้าตาไม่แสบตาเด็กใช้ได้ด้วยค่ะ ถ้าถามมาว่าเด็กเนี่ยอยู่ในบ้านใช้ด้วยกันได้ไหม ก็จะแนะนำนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ก็คืออ่าตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็คือใช้กันแดดแล้วก็สามารถใช้สบู่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าเริ่มมีจุดด่างดำหมองคล้ำอายุก็คือ ยี่สิบห้า ขึ้นไป เริ่มจะมีแล้วนะคะ ก็คือใช้เซรั่มร่วมด้วยได้ค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดดูแลฝ้าราคาเท่าไหร่ สาม ชิ้นนี้ในราคาพิเศษค่ะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทางเคอรี่ทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาด แต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะและที่สำคัญตอนนี้เกดมีโปรโมชั่นด้วยความห่วงใยด้วยความรักค่ะ เพราะว่าบางท่านก็คือจะหาแมสค่อนข้างจะยากอ่าแล้วก็ช่วงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแมสผ้าลายน่ารักน่ารักสวยๆเนี่ยบางทีเราใส่ออกไปแล้วก็เพิ่มกำลังใจเพิ่มความสวยงามให้เรา แล้วก็รู้สึกว่ามีลูกเล่นนะ มีสีสันประจำวัน ก็เสริมช่วยลดความเครียดได้ วันนี้ก็เลยบอกเลยแถมเลยนะคะ ทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปแถมฟรีค่ะ แมสผ้าแบบนี้เลย ลายมิกกี้นะคะ ตอนนี้ที่แถมอยู่เป็นแมสผ้า สาม ชั้น ก็คือ cotton สอง ชั้น ตรงกลางเป็นผ้ามัสลิน สามารถจะกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเนี่ยผ่านการรับรองด้วย จากสภาสิ่งทออุตสาหกรรมต่างๆ ก็คือตรงนี้เนี่ย มั่นใจปลอดภัยเนื้อผ้าดีนะคะ ซักได้บ่อยครั้งตามที่เราต้องการ จำเป็นเลยนะต้องซักนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปปุ๊บ ต้องซักก่อนนำมาใส่วันรุ่งขึ้นค่ะ แถมฟรีไปเลยด้วยใจเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ที่เราแถมให้กันเพื่อความสดใสเลยในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ ขอเป็นกำลังใจทุกคนค่ะ สวยใสอ่อนวัย สุขภาพแข็งแรงนะคะ และเราเป็นกำลังใจให้กัน เติมกำลังใจให้กันทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ